เกิเนเรื่องจิตหลายครั้งหลายหนแลละบางคนยังไม่รู้จิตของตนจิตคืออะไรไม่รู้เรื่องของจิตใจคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วเกิดมาด้วยกันจิตนี่แหละมาเกิดทีแทรกจิตปฏิสนธิ จิตมาตั้งปฏิสมที่ทีแรกก็จิตนั่นแหละมาเิดเรายังค่อยใหญ่มาเป็นคู่เป็นคนเป็นตนเป็นตัวมาจนป่านนี้ก็อยู่กับจิตแต่ไม่รู้เรื่องของจิตหนยาญที่จะรู้เรื่องของจิตเห็นแต่อาการของจิต การมันคิดมันนึกมันส่งมันสายมันโกรธมันโลภมันหลงเห็นแต่เงามันตัวจริงอะไรเห็นเลยเรียกว่าเป็นการยากลำบากซึ่งจะเอามาจับออกเอาตัวมาตั้งให้ตากดคือต่อหนามันก็ยากเพราะไม่มีตัว จะจับให้ดูเมื่อก็ตัวแมลงต่างมันไม่ได้เลยสีละทำยังไงเราได้แต่พูดให้กันฟังก็เหมือนกับคำพูดนั่นแหละ่อว่าจิตวบาใจนั่นคำว่าจิตเว,าใ,ว,า,ตวาใจนั้นก็คคำพูดแต่ตัวพูดนั้นไปอยู่ไหนก็ไม่สาบคำว่าจิตเบาใจนั้นสาวไปอยู่ไหน เป็นแต่ลมพ่นออกมาพห้ปากฏเสียง <c oughs> อธิบายให้ฟังว่าถ้าหากอยากจะรู้ใจให้กั้นลมหายใจยังไงก็พูดอยู่แล้วว่าใจว่าใจพาารอกั้นลมทั้งนั้นแหะไม่มีอะไรเลยคำว่ามันไม่มีนะ มันปรากฏมีตัวอยู่มันยังมีอยู่นะคําว่าไม่มีมันยังปรากฏว่ามีอยู่นะอันพูดว่ามีนละนะพูดถึนปรากฏร,รู้สึกว่ามีเยอะนะอันนั้นตัวใจนั่นไม่คิดนั่นไม่ไรู้สึกอะไรเลยมันอยู่เฉยของมันอันนั้นเป็นตัวใจตัวจิต คือผู้คิคดผู้นึกถัาออกไปจากนั้นละออกจากคนนั้นละมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งมันจดจำนันมีอะไรต่างสารพันทุกอย่างการท่าไหนไม่มีใจมันก็ไมีมีอาการมากมายเราคนเราที่ท้ากากไปเพระมันมีใจนะั่นแหละจึงหลงตัวลืมตัวเสีย ่านธหากมันมีจิตนะมันจึงลืมตัวหลงตัวเสียถ้าถ้ามีใจอันเดียวด้วไม่ลืมตัวเลยอยู่นิ่งคนเดียวไม่มีอะไรมากมายที่ท่านแสดงทุงเรื่องจิตเจตสิกรูป่ผ่านท่านอธิบายในธรรมอธิธรรมมีสี่อย่าง จิตเจตสิกลูปนิพพานแต่ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจคือว่าจิตอันใดใจอันนั้นใจอันใดจิตอันนั้นท่านก็พูดอยู่หรอกในที่นี้ท่านไม่พูดถึงเรื่องใจถ้าพูดถึงเรื่องจิตเรื่องเจตสิกถึงเรื่องลูกทั้งนี้เรื่องนิพพานท้ามันมีลูก มันก็ไม่ทราบจะทําอะไรนิพานก็ทําไม่ได้ถ้าไม่มีลูกทั้งนี้จิตอันเจไดจิตเครื่อนเป็นเครื่องสนับสนุนจิตอยา่างว่าแล้วโกรธอย่างเงี้ยถ้ามันมีความโกรธมันมีได้จิตได้เฉยมันโกรธมันไม่ดุนไม่แรงมันสนับสนุนความโกรธน่ะนะอันนี้เจไดจิต ความโกรธควมเครียดแค้นอะไรต่างๆจงกนกนระทาาั่งพญบาดอาชาตินั้นเป็นเจตสิก <c oughs> บุญกุศลนั้นต่างมันเกิดขึ้นเพราะเจตสิกสนับสนุนถ้าหาไม่มีเครื่องสนับสนุนมันก็ไม่ไมแร่นหลกงอุปมาเปรียบมันก็ ท่านในสมัยใหม่เขาพูดว่าพลังของใจนั่นเองแนวพลังของใจพิจตสิกเจิตสิกเนี่ยวุ่นวี่วุ่นวายสารภัพทุกอย่างปรุงแต่งนั่นนี่นอะไรคิดนึกปรุงแต่งหลายเรื่องหลายอย่างก็อลืมตัวเลยไม่ไม่หยุดไม่ยั้งไม่เข้าถึงใจสา้ที เห็นดัถ้าอยากจะรู้ถึงเรื่องใจทำอย่างอัตมาพูดนันแั้นกั้นลมหาใจเหมือนกันทุกคนนั่เแห่ะมีมั้งตัวใจแท้งก็มีเหมือนกันรั้นลมท่านน,น่ะหมดเลยหยุดหนึ่งหมดทุกทสิ่งทุกอย่างแต่มันอยู่ในชั่วขณะที่เรากั้นลมหายใจ <c oughs> ใจในทีน่นี้จิตหรือใจในที่นี้นั้นอธิบายทั้งเรื่องทั้งเรื่องใจคือของเป็นกลางกลางท่านว่าจิตอันใดใ,ใจอันนั้น,ใ,น,ใ,น,ใ,นใจในจิตอันนั้นแต่มท่านพูดเป็นสองอย่างมันต้องแตกกันอยู่ลักษณะอาการแปตกต่างน่แตกก็เหตุนี้แหละ ในการทดสอบทดลองรู้ว่ามันเป็นยังไงใจแท,ท้กลั้นลมหายใจเท่านั้นเงียบหายเลยแต่รู้สึกอยู่ของมันคือของกลางของที่เป็นกลางกลางทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอียงเอียงทางโน้นทางนี้ไม่ดีไม่ชัว่วไม่หยาบไม่ละเอียดอันนั้นเรียกว่าใจใจคือตัวกลาง ชี้เข้ามาทําอกทํากลางอกนี่แหละที่ว่าเขาใจคนอยู่ไหนอะนี่ชี้เข้ามาทํากลางอกตรงกลางนั่นแหละใจแค่แท้ที่จริงหาได้อยุคนั้นอยู่ทั่วไปหมดที่ปลายมือปลายเท้าที่ปลายผมก็มีใจทั่แหะไปอยู่จนเจ็บปวดนนี่อะไรต่างๆสภรพทุกอย่างมันจะหาเจ็บตรงนน่ะ ที่ตรงนั้นเน่ยที่ปลายเท้าปลายมือคนที่ศีสษามันก็ไปเจยบตรงนั้นแหะมันวิ่งไปตามมุลนัแน่ที่ต้นไม้เราใจไปไปใส่ต้นไม้รน่หนมันก็ยงอยู่ในใจพวกพลังมันข้าของหัดมันก็เท่าต้นไม้สั่นสะเทือนนุ่นเถะ มันใจของเราไปอยู่แต่เราไม่หัดอย่างนั้นเราเราหัดดูเฉยๆนี่แหละดูให้มันเห็นใจของจริงคอตัวใจเดิมไม่ใช่เฉยๆนี่แหละนั่นเรียกว่าใจส่วนจิตเป็นคิดในสารพาดทุกอย่างมันมีขอบเขตนะนั่นมืจิตจิตแปลว่าผู้คิดค้นึก ในทางสรมารถที่ว่ามโนภูพังขมาธรรมาทำทั้งหลายในใจถึงก่อนมโนเศษถามะโนมายาใจเรื่องของประเสริฐสำเร็จแล้วโดยใจมนัสสาเจประสันเนนะพาติวะคากุติวาแม้จะพูดจะจ่าสารพัดทุกอย่างก็ต้องใจน่หละเป็นคดถึงก่อน แต่ยังเคยพูดตรงจ่าได้ท่านพูดเหมือนกันเรื่องใจท่านพูดเรื่องจิตกม็มีจิตต่างกับพัสรังอาการทุกเจสิเรเฮเสิจิตเป็นของผ่องใสสะอาดอยู่ตลอดเวลาอาคันทุกขากิเรต่างหากดอกนั่นที่มันเศร้ามอง จิตที่ของเราสร้งออางมาทุกกันทุกการกิเลสคือกิเลสจอดมาแล้วนี่แต่จิตนั่นแหะไปนึกไปนึกไปคิดไปส่งไปแต่งแต่จิตนั่นแหละไปชวนเอาเกิเลสมาอันนั้นเพิ่งเรียกว่าจิตถ้าหากว่า จิตตังพระสังนะถ้า,าจิตนี่ไม่พองใส่ตลอดเวลาเราทําความสะอาดไม่ได้เราจิตทุกคนทาความสะอาดไม่ได้ทั้งนั้นของไม่สะอาดจะไปทํายังไงมันมันมันจะสะอาดมันก็ไปสะอาดได้ธรรมชาติมันของทุกพวกเราไม่สะอาดได้เลยอย่าง ที่เป็นแร่เหล็กกด็ดีหรือเป็นแร่ทองคำแร่แร่ทองกด็ดีที่มันตกอยู่ในดินนะ่ะมันไม่ทันสะอาด่จะทำง่ายก็ไม่สะอาดต่อมามนหลอมมาหลอม,ม,ลอมถ้ามันเป็นก้อนเป็นกลุ่มแล้วจังค่อยสะอาดเพชรนินจินดาที่ตกอยู่ในยืดเป็นเป็นดินมันใสสะอาดอยู่แต่เดิมมาแล้วมันหัวหมองก็เพียงก็าอา,าันทุกไปกิเลส เราขัดอันนั้นออกไปแล้วจะด้างในนั้นออกไปแล้วของอาคารถุกอากาศิเลสออกไปหมดแล้วมันก็ใสแจ๋วตามเดิมของใสกันเองครับกิเลสเศร้าหมองในจิตนั่นก็คือว่ามันอมาทอาคารตุกอากิเลสในหัวเศร้าหมองเขาเป็นของฟองใสท่านยังทําให้สะอาดได้ ที่เราหัดนี่หัดทำกิเลสให้มันหมดท่แน่ะทำกิเลสให้มหมดมันสิน้นเรื่องเราทำเพื่อขัดเกลาเพชรนนั่นแหละเพื่อมันใสสะอาดคืนตามสภาพเด <c oughs> ิมงังว่าให้พากั้งเข้าใจทั้งเรื่องใจเรื่องจิตเชย ทำกองเพียนภาวนามาสั้เท่าไรเท่าไรก็ไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจไม่รู้จักเรื่องจิตเรื่องใจก็ไม่ทราบไปชำระตรงไหนของสะอาดไม่รู้จักอะไรเป็นของใสสะอาดคือคือใจนั่นเองเป็นของใสสะอาดเหมือนกับเพชรนั่นเองเรามาขัดเพชรน่ะนะแล้มันใสสะอาดมนจิตอะไรใหมันใสสะอาดมันก็พองใสขึ้นมาแล้วสิ เรารูจักเพ็ดถ้าเราอยากใส่จะไปเอาไหนมาทำำําความใจสะอาดาคานทุกาสิเลสมันมีหลายอย่างเรื่องความโลภความโกรธความหลงส่วนคิดส่วนที่มันหนาแน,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 น่นคือมันห้มหอโดยปกปิดนิด มันที่จริงมันโกรธควางโกรธนะหนาแน่ทึบอยู่ในตัวเลยจนกระทั่งไม่เห็นตัวมันโกรธจนไม่รู้สึกตัวแล้วยามยาบเนี่ยก็ไม่รู้สึกตัวในสาวเราโกรธนี่เดหน้าบึ้งหน้าเบี้ยวเห็นอาการภายนอกหน้ายักหนามานเห็นอาการภายนอกเท่านั้น เห็นถึงภายนอกเนย่ยมยานใจได้มันไม่ทราบวาอยู่ไหนกันขุนมัวคุดอ้คิดขุนมัวเศร้าหมองวันนั้นตลอดเวลาต่อเมื่อไรน่นหายจากโกรธแล้วค่อยใสสะอาดจะมารู้ตัวแล้วครับคนไม่รู้ตัวมันก็นยากเหมือนกัน นักศากเลยทำยังไงคนเราถ้าหาไม่รู้ตัวสอนเท่าใดก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจสอนที่เธอสอนเท่าใดก็สอนมาเธอไม่เข้าใจโบราณเท่านว่าหนาท่านหนาเลยท่านกิเลสหนาไม่ใช่หนาเลยกิเลสมันหนา ถ้าหากคองใสสะอาดแล้วพูดนิดหน่อยก็เข้าใจเขรู้เรื่องได้คือมันคอยมันคอยรับอยู่พวกสะอาดมันคอยรับธรรมะสะอาดมันคอยรับอยู่เสมอเสม,อ,สมอพอพนีน้ิดหน่อยก็เลยรับได้ทันท้าหามันหนาทึบอยู่ั้นแทนที่จะเข้าใจไอ้นี่มันเข้าเพื่อนไม่ได้ อ <C> e <ek> าหมู่เพื่อนเขาไม่ชอบเราป่ะคนของมีอะไรหรอกมีผ้าผ่อนสำหรับสุดสองตัวแล้วก็ป้ายเลยเปิดหนีเลยกางข้ามคืนป้านนี่ตัวหนีปน้หนีไม่ไมปไกลก็ไปนอนอยู่นั่นแหละนอกบ้านนั่นแหละนอนล้วมันก็น,นอนหรอกมันคนป่าคนมือซื้อมันท่าบอกคันท่ามันไม่นี อั้นมันเห็นได้ง่ายถ้าหากค้นเราได้อย่างนั้นจะดีมากคือจาเป็นการทรมานตัวเป็นคนการทรมานอยู่ในตัวเนื้อขอให้พิจารณาตัวเองถึะทุกคนนะใครๆก็ถ้าหากเห็นตัวรู้ตัวอย่างนี้แล้วตลอดเวลา นั่นเลยค่อยดีขึ้นมาฝึกหัดปฏิบัติทุกสิ่งทุกประการฝึกหัดดัดก,กายวาจาใจก็หัดของพวกนี้แหละมันเข้าหมู่เข้าคณะอะไรนี่แหละเอาให้ให้กำหนดพิจารณาถึงเรื่องใจนี่แหละให้เข้าใจเรื่องใจซะก่อนใจมันมีอาการแตกต่างอะไรให้มันรู้เรื่องของใจ จิตมันไออาการของจิตมันมีอาการแตกต่างอะไให้รู้เรื่องของมันจิตและใจนี่เปรียบเหมือนกับน,น้ำธรรมดาน้ำไหลเอื่อยอย่างนั้นตลอดเวล,ลาเวลาทั้งแรกงทั้งฝนและมันแตกออกเป็นอีกเป็นย่อยเป็นคลื่นเป็นละลอก มันเป็นในขึ้นเป็นในลอกแล้วมันก็บุญเกิดเมือนมันก็ขึ้นมาเป็ดก้อนเป็นโม่ขึ้นมาแล้วก็แตกฟุ้ไปเป็นขึ้นกับน้ำมาเป็นขึ้นเป็นก้อนกับน้ำมาเป็นก้อนเป็นฟองกับน้ำมาเป็นก้อนมันแล้วก็แตกไปสลายไปตามมัน แต่เขาเรียกว่าก้อนว่าขึ้นว่าก็ดอะไรว่าฟองว่าอะไรต่างๆมันเกิดยัง้งมันแต่น้ำมัน,นะจะเขาเขาเรียกเรียกต่างๆไปอีกใจก็คือน,น้าอาการที่เป็นขึ้นเป็นฟองฟอยเรื่อยหรือว่าเป็นนอหนออะไรต่างๆคือจิต มันมันอันเดียวกันนัเนี่ะแห่งเรียกสองอย่างเห็นนั้นจริงว่ามันมีอาการแตกต่างกันท่านจึงเรียกถ้าไม่แตกไม่ต่างท่านไม่เรียกหรอกท่าน,นี้เราอยากจะรู้ให้เห็นตัวใจซะก่อนอยากจะรู้จิตให้เห็นตัวใจซะก่อนของที่มันเฉยเฉยซะก่อนนั่นแหละตัวใจ มันเป็นคลื่นเป็นนรกเป็นฟองเป็นก้อนะอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นมาเกิดมาจายเห็นง่ายอาคารนี้พูดง่ายอานะคารนี้ท่านเมื่อเราเห็นอาการของจิตใจต่างๆแล้วแล้วปล่อยวางเรื่องนันไม่ปล่อยมันก็ปล่อยอย่างเราไม่วางมันก็วางอย่างเรา มันเป็นเรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นจริงสารพัดมันเป็นสารพัดท,ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันเกิดดับมันเิดน,น้ำเลยตามเลยแล้วก็จะไม่ไปยึดตออแล้วก็ไมจส่งคือจิตไม่ส่งตามเข้าหาตัวใจตามเลยหรือหาก็ามันไม่เข้าหาเราก็ต้นอ,นองนอเข้ามาหาตัวใจให้อยู่นิ่งเฉยอยู่แค้ก่อน นี่แหละความสุขของเราที่จะได้รับเกิดจากสมาธิภาวนาถ้าม,มีการสงบม,มีการอยู่นิ่งทำความเปลี่ยนพาพานาไม่มีประโยชน์อะไรเราเอาประโยชน์เพียงแค่นั้นได้ก่อนให้มันชำ,นชำนานีชชํำนาญให้มันอยู่ได้นานครับ เขาไรยิ่งดีได้อยู่นานก็ได้ชื่อว่าได้ความสุขนานมันได้คู่หนึ่งขนาะหนึ่งก็เรียวความสุขน้อยเป็นคู่เป็นคณะการทำนั่นงั่นบ่อยๆคขนี้หัดได้แล้วนนี้เรียกว่าหัดจิตได้จะให้อยู่นานเท่าไดรก็ได้ถ้ามีเรื่องอะไรกระทบ ิตมันจะยุ่งไม่เคยวุ่นวายแล้วเข้ามาหาใจนั้นให้มาสะกบอยู่กับใจนนั้เราทำอย่างนี้ได้จำนียรจำนานแล้วก็สามารถที่จะอยู่ใดในมูนะ่คณะอยู่ในที่ไหนก็อยู่ใด เรามาหัดตรงนี้แหละหัดเพื่อความอยู่รอดของเราเพื่อความอยู่ของเราในประจำวันของเราเพื่ออยู่รอดลอดใัยของเราถ้าไม่างนั้นก็ยุ่งรือตลอดเวลาหาความสงบสุขไม่ได้ในชีวิตแบบนี้เลยมีแต่ทุกข์หาสุขไม่ได้เลย ความทุกขความสวายอยู่ตรงนั่นแหละไม่ต้องพูดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานแล้วถึงนิพพานนั่นะไม่ทราันิพพานอยู่ตรงไหนเราเอาความทุกข์แล้วก็แล้วกันหรอกชีวิตมันลําบากเยอเกินทุกข์ยากเือเกินเหนีอวเกินมาในโลกอันนี้เราคงทุกข์คงทุกข์เดยเท่านั้นก็พอแล้วมรรคผลนิพพานอยู่ไหนไปจ้างถืออาวทาของ ทำเลยสะ <c oughs> ดวกทางไหนก็เอาใช้ได้เหมือนกันการทำภาวนาสมาธิให้เข้าใจเป็นความหมายแต่ถ้าเข้าใจว่าการทำภาวนาสมาธิมันเ,เป็นของเหลือวิสัยหรือไม่ใช่หน้าที่ของเราแต่ที่จริงทุกคนจะต้องพากันทำให้มันเป็นให้มันได้หมายความว่าการพัก คือท,ทำความสงบของใจมีข้็หมายของการทำภาวนาสมาธิจะเป็นอะไรเห็นอะไรรู้อะไรไม่ต้องคิดนึกคำนึงถึงมันละขอให้ใจมันสงบเสียก่อนมีเบื้องต้นใจของเราทำงานตอลอดตอนข้ามคืนลุ่มคือคิดนึกไม่รู้จ,จบับจบจีสิน้นไี้ว่าง,งานของใจไ้ามีเวลาพักผ่อนใจต้องมีพลังอ่อนเตีย กระทบอะไรเข้าก็บวันไหวจิตที่วันไหวกระทบอะไรเกิดความวันไหวให้เกิดความเพลินหัวเราะเงเหาให้เกิดความกุ้มใจเศร้าโศกร้องไห้ลงโหกอันนี้ด้วยในแต่ต้งพลังใจของเราไม่พอคือเราไม่หัดพักมือนจะคนเราทำงานงานกายร่างกายถ้าหากเราทำํำตลอดวันข้ามมันมีการพัก ทำงานมันต้องมใส่ได้ผลเสีย๋ยาก็ง่วงตื่นนอนหลับไปเช้ยมีความหมายของการทำสมาธิคือพักใจในการทำความสงบที่เรียกว่าสมาธิจะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็เอาเถอะขอให้มันได้แต่ออยังเรียกว่าดีดีกว่าที่เราเกิดขึ้นมาไม่เคยทำเลยสักทีแม้แต่ใจ็้องมารู้จักที่ใจคืออะไร นี vous, es, ้ไ่วุ่นนี้จะส่งสายวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาหาเวลาพักผ่อนไม่ได้เห็นั้เราพอพักใจให้มันสงบลงไปแค่เห็นโอ้ใจคือความสงบอยู่ตรงนี้ความสงบอยู่นี่นี่ตรงใจใจคือตรงนี้เองเราจะได้รู้จักตัวใจที่แท้จริงเพราะฉะนั้นในการทำความ ทำสมาธิภาวนานะคือการพักใจให้เข้าใจไ่นเงนี่แหละไปแล้วกันจะเห็นโน่นเห็นนี่เร้อยากได้นโน่นนียอยาไปนึกได้ก็ได้เห็นไม่เห็นอยาไปคิดขึ้นมาถ้าคิดมันก็เรียกว่ามันส่งอยู่ยนั่นแหละมันไม่สงบไม่ให้ส่งให้คิดนึกออกไปัจจุบันบางทีอ,อาจจะเข้าใจในว่าถ้าหาไม่คิดนึกทางงานที่างานข้างๆก็อาจจะสะําเร็จได้ไย่งไเอาไว้สักก่อนคดลองลลงตรงนี้ส<ม>ักก่อนๆๆ ไม่นึกคิดลองลองดูงานไม่ก็เสียหายไหมเวลานี้เราไม่ได้ทํางานในเวลาทำอะไรยังคอยทำตีคิดนึกซะก่อนจะทางถูกในเวลานี้อย่าเพิ่งคิดลองลองดูถ้าหากเราทาก่อนสงบได้แล้วกลางงานบางที่อาจจะคล่องก็เก่าก็ได้เรื่องนี้มันต้องเห็นในตนเองเรายัง่ม่อันถึงขั้นนะั้นเราเนีทยทไม่ได้อย่างนั้นเรามาต้องทดลองทําลองดู เมื่อสงบแล้วการงานจะดีนะงานที่เราจะต้องทําต่อไปแบบนี้เรายังไม่ได้เงนเต็มแบบเพื่นเต็มไมได้ขึ้นมาซะก่อนถนาน,นจริงว่าหัดทําความสงบใจเป็นของวัดแกรง่งเป็นของเมามีอะไรกระทบนิดเดียวก็กัดแกรงตีไปเลยในเรื่อการที่เราจะทําความสงบซึื่งให้มันมั่นอยในจุดเดียว ใจอะไปเกิดจ้องจะเพาะที่ลมหายใจสายสงบของเราเนีย่ยแหเพื่อมากระทบไปตรงนั้นเพราะมมนกระทบต่ให้รู้สึกกระทบความรู้สึกตรงนั้นแหละนั่นแหละเอานั่นแหละหมายนั้นเป็นใจที่ความรู้สึกตรงนั้นน้่น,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 คน,นแค่จะคุมให้อยู่ตรงนั้นมันให้มันส่งไปที่อืน่นหรือเราจะภาวนานึกพุดโธก็ตางใจได้เหมือนกันให้อยู่พุดโธนึกพุดโธน่เนึก,นกนไม่ต้องพิดไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องออกเสียง แล้วก็เอาสติคุมให้นึกอยู่อย่างเดียวอย่างนี้ซะก่อนถ้าหากว่าสติของเรามีกำลังเพียงพอมันจะคุมจิตนั้นให้อยู่ในที่เดียวจนกระทั่งจิตมันแน่วลงไปในี้เดียวสติกับจิตจะได้อยู่ในที่เดียวล้วจะหายูปกลงไปสต,ติก็ไม่ตายอยู่ไหนลมหายใจก็กไม่ตายอยู่ไหนพุทโธไม่ตายอยู่ไหน มันต้องเคยเปลี่ยนแค่หนึ่งเข้ามา้นั่นเดียวันเดียวก,การหัฒน์ภาวนาคือเรื่องวกรรมฐานไม่ได้เข้าใจอะไรกันมากมาย ให้เข้าใจเพียงว่าเราหัดทำความสงบตกลงใจของเราจนสมาธิจ,จิดเนี่ยแน่อเดียวนี่เป็นความต้องการความประสมค์ในการภาวน,นากรรมฐาน